เอาสมรรถนะก่อน
เออมาก่อน
ส่วนตัวเนาะผมว่า
ให้
HRV Hybrid ขับดีกว่า ขับพุ่งกว่า แล้วก็ช่วงล่างนุ่มกว่า ถ้าพูดถึงพุ่งนะ
อ่า
พุ่งกว่านุ่มกว่า HRV เนี่ยจะเปิดตัวหลังจาก Cross สองปี Cross จะเปิดก่อน Cross ปี ยี่สิบ ยี่สิบ ถึงปัจจุบันเนาะเพราะฉะนั้นการที่ Cross เปิดก่อนเนี่ย option ถามว่าเยอะไหมก็เยอะแต่ HRV พอเปิดหลังปุ๊บมีโอกาสได้ทำการบ้านเยอะกว่า เพราะฉะนั้นจะจัดเต็มใส่มาแบบสุดซอยแบบเอาให้ตาย ส่วนตัวคิดว่าสมรรถนะถ้าขับสนุก HRV ขับสนุกกว่า แต่เรื่องความประหยัดผมให้ Cross นะ Cross จะ ยี่สิบ ต้นโลลิตรได้ ในขณะที่ HRV จะใช้จริงอาจจะ สิบเก้า สิบเก้า ไม่ค่อยหลุด ยี่สิบ เท่าไหร่ Cross จะทำได้ดีกว่า อย่างหนึ่งก็คือ Cross ใช้เครื่อง พันแปดร้อย มาทำไฮบริด เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวแล้วสมดุลกว่า สมดุลกว่า ในขณะที่ HRV จะแบก พันห้าร้อย มาทำ พันห้าร้อย ไฮบริด เพราะฉะนั้นจะฝืนๆหน่อยเนาะคือขับพุ่งจริงด้วยว่าเป็น Honda ไม่รู้ว่าเทคโนโลยีอะไรวะขับพุ่งแต่ว่าฝืนๆหน่อย หมายถึงว่าแบกน้ำหนักตัว body ที่ body หนักเออเขาเรียกว่าอะไรคนตัวเล็กพอมาแบกของที่หนักกับอีกคนนึงตัวใหญ่กว่าแบกของที่น้ำหนักพอกันคนตัวเล็กจะเหนื่อยก่อนอ่าเอาประมาณนั้นก็แต่ว่าที่ดีงามของ Honda คือด้วยความที่เข้าไปนั่งแล้วระยะมันยาวขึ้น ท้ายรถก็ slope ลงกว่า gen ที่แล้วเยอะ gen ที่แล้วเนี่ยตูดมันจะตัดชันมากหมายถึงปีอ่ะปี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดอ่ะ HRV ตัวแรกอ่ะตัวน้ำมันล้วนอ่ะเออท้ายมันจะตัดเพราะฉะนั้นตูดมันจะสั้นนะพื้นที่ด้านหลังมันก็อาจจะไม่ได้กว้างเท่า gen ปัจจุบันนะก็เลยพอมา gen นี้ก็รู้สึกว่าห้องโดยสารดีอ่ะเราพูดถึงข้อดีของ HRV ไปแล้วนะฮะข้อดีของ Cross บ้าง Cross เนี่ยจะ ในระยะยาวผมว่ายืนระยะได้ไกลกว่า HRV นะหมายถึงว่าความทนนะใช่เพราะว่าเขาเขาทำไฮบริดมานานจนเขาชำนาญเรื่องของการดูแล maintenance น่าจะมี cost ที่ต่ำกว่า ในระยะยาวน่าจะเลี้ยงง่ายกว่ากินง่ายอยู่ง่ายถูกกว่าในเรื่องของค่าเลี้ยงดูปูเสื่อเนาะถามว่าตัวไหนไปก่อน ปัจจุบันก็ยังต้องยอมรับ Cross ไปก่อนนะครับ Cross ไปก่อนแม้ว่าอาจจะ body เล็กกว่าหน่อยคือถ้าพูดถึงไฮบริดเนี่ยยังไงความนิยมก็ยังเป็นโตโยต้านะครับแต่ Honda ก็จะได้ option ได้ละก็ Cross ก็ก็เลยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เน้นความคุ้มในเรื่องของการดูแล maintenance แล้วก็ความประหยัดจากการขับไฮบริดแบบจริงจังใช้หนักอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็รวมถึงถ้านั่งกันเต็มๆแบกกันเยอะๆเนี่ยผมว่า Cross อาจจะอุ่นใจกว่านะอ่ะสรุปแล้วก็ดีทั้งคู่ดีคนคนละแบบนะแต่เอ่อ Cross จะขายไวกว่า แต่ถ้าอายุใหม่ไฮบริดเอ่อ HRV ถูกกว่า ราคาถูกกว่าใหม่ปีใหม่กว่านะครับ
สิบเก้า ศิลปากรรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา